Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้น่าจะเป็นตอนจบของหนังสือเล่มนี้นะครับ The Psychology of Money นะครับ เป็นตอนที่ สาม นะฮะผมรีวิวมาแล้ว สอง ตอน ถ้าท่านใดยังไม่ได้ฟัง สอง ตอนแรกไปฟังก่อนก็ได้นะครับนะเป็นหนังสือที่ดีมากนะเป็นเป็นเขาไม่ได้สอนเรื่องการคำนวณภาษีเรื่องการคำนวณ portfolio การลงทุนอะไรแบบนั้นนะเขาเขาสอนวิธีคิดนะเป็นเรื่อง psychology ก็คือจิตวิทยานะซึ่งหลายๆประเด็นที่ผมคิดว่ามันมันคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยล่ะนะวันนี้จะมาต่อเรื่องของการลงทุนอีกอันหนึ่งนะที่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเวลาเราจะลงทุนในในบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะซื้อหุ้นนะพูดได้ง่ายนะให้เราลองเลือกนะไม่ได้บังคับนะครับลองเลือกบริษัทที่เรารู้สึก passionate อ่ะคือรู้สึกลุ่มหลงกับสินค้าหรือบริการเขาอะข้อนี้เนี่ยค่อนข้างตรงจริตกับผมเช่นเดียวกันนะผมผมรู้นะครับว่าแต่ละคนอาจจะมีสไตล์การลงทุนที่แตกต่างกัน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมผมชอบลงทุนกับบริษัทที่ผมชอบ product เขาเอ่อถามว่าทำไม เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราพูดถึงการลงทุนซึ่งในหนังสือเล่มนี้เน้นการลงทุนระยะยาวนะไม่ได้เน้นการเทรดรายวันนะถ้าใครอยากเทรดรายวันก็ก็เทรดไป แต่ว่าไม่ใช่แนวของหนังสือเล่มนี้นะเอ่อเขาบอกว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาที่แบบบางทีตกต่ำอะราคาหุ้นตกบ้างกำไรตกบ้าง ถ้าเราไปลงทุนกับบริษัทที่เราไม่รู้จักเลย หรือแย่กว่านั้นคือเราเราเราไม่ได้ชอบสินค้าหรือบริการเขาเลยเนี่ยเอาตรงๆเราจะมีความหวั่นไหวสูง เมื่อหวั่นไหวสูงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขาย เพราะนั้นการลงทุนระยะยาวจึงเป็นไปได้ยากมาก เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังถึงแม้จะไม่บอกชื่อหุ้นก็ตามนะแต่ก่อนตอนเข้ามาตลาดก็ไม่ใหม่ละก็ระยะหนึ่งละก็ไปลงทุนกับบริษัทที่แทบจะไม่ค่อยรู้ business model เขาเลยด้วยซ้ำเป็น business model ที่มันซับซ้อนนะนะสินค้าก็จับต้องได้ได้ยากเอางี้นะก็ลงทุนไป แต่พอกะว่าลงทุนระยะยาวเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขายไปเพราะว่าพอมันตกเราก็ไม่รู้มันตกเพราะอะไรนึกออกไหมครับเฮ้ยทำไมมันตกวะมันแบบเอ้ยมันทำไมมันแย่วะอะไรเงี้ยแล้วจิตใจมันก็แบบอย่างที่เมื่อวานผมผมรีวิวไว้ก่อนเลิกอ่ะคือนอนไม่หลับอ่ะคือแบบเฮ้ยเยอะยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยสุดท้ายอยู่อยู่ไม่รอดครับคือเพราะว่าอยู่ไม่รอดคือผมก็ต้องขายก่อนนะ เพราะตอนหลังเนี่ยกฎกฎข้อหนึ่งของผมคือเวลาผมจะลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยผมต้องหนึ่งคือผมต้องรู้จักบริษัทนั้นเป็นอย่างดี ถ้าไม่รู้จักก็ต้องศึกษาจนให้รู้จักและสองคือผมจะต้องชอบสินค้าหรือบริการบริษัทนั้นมากพอสมควร แถมข้อ สาม ด้วยนะ ผมต้องชอบผู้นำด้วย คือบางทีสินค้าบริการดีน่าสนใจแต่ว่าผู้นำดูมันแบบแปลกๆเว้ยหรือหรือไม่ชอบสไตล์ก็ก็ไม่เอานะ ถ้าถ้ามี สาม ข้อนี้นะ ผมรู้จักบริษัทนั้นดี business model ว่าเป็นยังไง วิธีการหาเงินเป็นยังไง ดูช่องทาง ดูการเติบเติบโตและดูน่าสนใจนะ อันที่ สอง แล้วผมดูแล้วผมรู้สึกว่าผมอินกับสินค้าหรือบริการเขามากๆนะ คือเป็นแฟนคลับเลยพูดว่าพูดพูดแบบนั้นก็ได้นะและที่ สาม คือผู้นำดูแบบเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ หรือหรือปลื้มผู้นำเลยก็ได้นะ ถ้า สาม ข้อนี้มีเนี่ยผมไม่ค่อยเกี่ยงราคาเท่าไหร่ มันก็ก็ไม่ได้บอกว่า เป็นวิธีการที่ถูกต้อง ต้องทำตามอาจารย์นพดลเลย ก็ ก็ท่านต้องไปติดเขาเรียกว่าอะไรนะตัดสินใจด้วยตัวเองนะการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเพราะว่าถ้าท่านใช้วิธีผมแต่มันไม่ถูกจริตท่านเดี๋ยวท่านก็ขาย เดี๋ยวท่านก็ก็ก็ไม่ ไม่ไม่ไม่พอใจ แล้วก็สุดท้ายท่านก็อาจจะบอกว่าไม่เห็นมัน work เลยใช่ไหม ผมว่าต้องไปหาจริตอ่ะแต่แต่หนังสือเล่มนี้บอกเอาไงก็ได้ครับที่ท่านรู้สึกพอใจอ่ะท่านรู้สึกอินกับมันนะแล้วเราจะอยู่กับมันนานพอ แล้วเมื่อเราอยู่กับมันมานานพอเนี่ยนะ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับ ข้อเตือนใจข้อหนึ่ง สำหรับนักลงทุนหรือการทำธุรกิจก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นเนี่ย คือมันมักจะเป็นคำกล่าวแบบนี้ครับก็บอกว่าเฮ้ยมันไอ้ไอ้สิ่งนี้มันไม่เคยเกิด หนังสือนี้เขียนไว้เลยครับบอกเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่ไม่เคยเกิดอ่ะเกิดมานักต่อนักแล้ว ใช่ครับในอดีตมันไม่เคยเกิดจริงๆ แต่การที่มันไม่เคยเกิดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดนะครับ ต่างกันนะ เพราะนั้นไอ้สิ่งที่ไม่เคยเกิดเนี่ย มันอาจจะเกิดก็ได้ คือคืออย่าไปมั่นใจแค่ว่ามันไม่เคยเกิดมันไม่มีอะไรหรอก มันไม่เคยเกิดมันไม่มีอะไรหรอก มันเหมือนเป็นความประมาทนะครับ สมมุตินะ สมมุติว่าเราเทรดหุ้นทีไรเราก็กำไรทุกทีเลย เราก็คราวนี้เราก็ซื้อหุ้นแบบเดิมนั่นแหละเทรดแบบเดิมแหละแล้วบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาเตือนบอกเฮ้ยระวังนะเว้ยทำแบบนี้เราจะแย่ เฮ้ยมันไม่เคย ฉันทำมาสิบรอบแล้วยังไม่เคยเจ๊งเลย ครั้งนี้อาจจะเจ๊งและเจ๊งหมดตัวเลยก็ได้นะ กับอีกคำหนึ่งนะครับ เป็นคำที่เซอร์จอห์นเทมเพิลตันนะครับ ถ้าใครอยู่ในตลาดหุ้นก็น่าจะรู้จักท่านนี้นะ ท่านนี้ก็เป็นนักลงทุนในตำนานอีกคนหนึ่งเนี่ย ผมขอ quote คำภาษาอังกฤษมาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่า the four most dangerous words in investing are it's different this time ก็บอกว่า สี่ คำที่มันเป็นคำที่มันอันตรายมากนะ ในการลงทุนก็คือ ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมหรอก เมื่อกี้ตรงกันข้ามกับที่เมื่อกี้พูดนะ อันนี้คือแบบประเภทที่ว่า เคยทำอะไรไปแล้วมันล้มเหลว แต่ก็ยังดันทุลังจะทำสิ่งนั้นด้วยความหวังที่ว่า เฮ้ย ครั้งนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก ครั้งนี้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไป ขอฉันลงทุนสักอีกครั้งหนึ่ง อารมณ์หน้ามืดตามัว ถ้าถ้านึกอารมณ์นี้ไม่ออกนึกถึงในหนังก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์จริงก็ได้เวลาเราไปลาสเวกัสหรืออะไรพวกนี้ แล้วเจ๊งใช่ไหม พอเจ๊งเสร็จปุ๊บจะทุ่มสุดตัวเพื่อเอาคืน อารมณ์นี้แหละครับคืออารมณ์ที่เราจะทำให้เราเจ๊งหนักที่สุดนะขายบ้านขายรถมาลุยแล้วก็บอกว่ามันคงไม่เหมือนเดิมหรอก สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมครับ และสุดท้ายเราก็เจ๊งครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราใช้อารมณ์นำนะผมผมบอกได้เลยนะ ส่วนใหญ่ไม่รอด ส่วนใหญ่จะพัง เทรดหุ้นลงทุนหุ้นลงทุนธุรกิจเราใช้อารมณ์ล้วนๆเนี่ย อันตรายมากครับอันตรายมาก ถ้าถ้ากำลังร้อนอยู่เนี่ยผมแนะนำเลยนะ หยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรหยุดก่อน แล้วเอาให้อารมณ์เย็นๆค่อยคิดค่อยทำนะ วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดแบบนี้เลยนะครับว่าหุ้นเนี่ย ไม่ได้ซื้อวันนี้เนี่ยไม่ตกรถหรอก ยกเว้นว่าท่านจะเล่นหุ้นรายวันนั้นคนละเรื่องนะถ้าเป็นหุ้นรายแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์เล่นหุ้นมาเจ็ดสิบกว่าปีครับไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ซื้อวันนี้ไม่ได้เดือดร้อนไม่ซื้อสัปดาห์นี้ยังไม่เดือดร้อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูดีๆนะครับค่อยๆคิดนะ อ่ะ มาดูที่ผมทำสรุปไว้นะครับ อ่า สิ่งที่เราต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเนี่ย คือมันจะมีสิ่งที่เราไม่รู้อยู่เสมอ ผม ส่วนตัวก็ต้องตระหนักจนถึงทุกวันนี้นะผมก็ผมไม่ได้เคลมว่าตัวเองเป็น expert หรือเป็นเป็นโอ้ยอดเยี่ยมแล้วผมก็ไม่เคยเห็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เคลมแบบนั้นผมก็ไม่เคยเห็นนักลงทุนที่ระดับ top ของประเทศไทย ของโลกเคลมแบบนั้นเลย เขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกไอ้พวกโชคอะเอาเอาเอาง่ายๆนะคือความเป็นไปได้หรือโชคความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่เราต้องต้องยอมรับก็คือมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตครับ คราวนี้บอกเอาถ้างั้นเราก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอบอกไม่ใช่ครับ คือเราต้องพยายาม หา buffer ถ้าใช้ภาษาไทยว่าเป็นหมอนรองรับไว้ เราเราจะลงทุนในธุรกิจนี้เผื่อไว้เผื่อใจไว้ว่าถ้าเกิด มันเกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่เรา control ไม่ได้เนี่ยเรายังอยู่รอดไหมคือคืออย่าให้เราเจ๊งอ่ะ เอาเอาผมว่าใกล้ตัวที่สุดนะตอนนี้ก็คือโควิด สิบเก้า วันนี้ของปีที่แล้วนะท่านฟังผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนไปปลายเดือนตุลาคมใช่ไหม หรือถ้าท่านฟังทีหลังก็อาจจะเป็นกลางเดือนอ่ะต้นเดือนพฤศจิกา เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าโควิด สิบเก้า มันคืออะไรเอาจริงๆนะตอนนั้นยังแทบไม่รู้จักเลย ใครจะไปคิดครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ระดับโลกแบบนี้นี่คือ unknown แต่มันเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วลองคิดภาพสิครับ ว่าถ้าเกิดเราทุ่มสุดตัวแล้วเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเนาะ เฮ้ย ฉันรวยแน่นอน ฉันจัดเต็ม ป่านนี้เราอาจจะแย่ไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ มัน too bad อะถ้าใช้ภาษาอังกฤษคือมัน too bad มันทำอะไรไม่ได้หรอกก็โควิด สิบเก้า มันเกิดนะครับ แต่เราถ้าเราเป็นคนที่ระมัดระวังเนี่ย ถึงมันเกิดมันก็จะกระทบกับเรา ไม่เยอะมากนักนะครับ เพราะนั้นไอ้คำว่า room for error หรือหรือพื้นที่ที่เผื่อไว้ว่าเราเราจะถ้าจะผิดพลาดเราก็ยังไม่ไม่ไม่เดือดร้อนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แปลให้มันเป็นรูปธรรมอีกนิดนึงก็ได้ครับ room for error นะง่ายที่สุดนะคือเงินสดที่เก็บไว้ หลายคนทำธุรกิจเนี่ยได้ยินคำว่า cash is the king ใช่ไหม คือ cash คือสิ่งที่สำคัญที่สุด cash คือเงินสด ผมผมเสริมให้ด้วยครับว่ายุคนี้สมัยนี้ด้วยครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจอะไรมากๆ เก็บเงินสดไว้เถอะครับ หารายได้แล้วเก็บเงินสดไว้เถอะครับ เอาไว้ว่าท่านรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้เราพอจะมีเงินเก็บเหลือ แล้วเราอยากจะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ราคาตอนนี้มันก็ตกอ่าตอนนั้นจะจะไปใส่จะไปลงทำได้ก็ทำนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆ ตอนนี้เราเรายังไม่มีความแน่นอนเลยนะครับ กลับมาที่ประเทศไทยเลยก็ได้ เอาให้มันใกล้ตัวกับเรามากที่สุดเนาะโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนจะผ่านไปแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าประเทศเรายังปิดประเทศอยู่นะวันที่ผมอัดนะ เริ่มมีเปิดแล้ว เริ่มมีชาวจีน ชาวต่างชาติเข้ามา แต่ใครจะไปรู้ครับ ถ้ามันพึบเดียวอ่ะอย่างอย่างที่ยุโรปอย่างที่อเมริกาเนี่ยมัน spike ขึ้นมาทันทีเนี่ย เป็นเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราเองอ่ะต้องต้องระมัดระวังคงพูดอะไรได้มากมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นเป็น เป็นคำเตือนนะ คราวนี้ มันมีเรื่องความเสี่ยงเนี่ยผมชอบคำคำหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ครับเขาบอกว่า no risk that can wipe you out is ever worth taking แปลว่า ไม่มีความเสี่ยงไหนที่มันสามารถทำทำร้ายเราได้แบบ wipe you out คือแบบทำให้เราหมดเนื้อหมดตัว ที่มันคุ้มที่จะเสี่ยงพูดง่ายๆว่าเราไม่ควรเสี่ยง กับความเสี่ยงที่มันจะทำให้เราเจ๊งอ่ะ คำที่ชอบชอบชอบพูดกันอ่ะขายบ้านขายรถขายบ้านขายรถอย่าทำนะครับ อันนั้นคือการพูดกันเล่นๆนะครับ อย่าทำนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะรู้สึกว่าอู้แต่มันโอกาสได้นะ ก็อย่าทำฮะ เอ่อถ้าผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วท่านอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะ ท่านรู้จักการเล่น Russian roulette ไหม Russian roulette เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันคือการเอากระสุนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งลูกเนี่ยเข้าไปในลูกโม่ของปืนนะแล้วปั่นปั่น คือมันจะมีกระสุนทั้งหมดอยู่หก หกนัดใช่ไหมแต่ใส่ไปแค่นัดเดียวแล้วก็ปั่น เสร็จแล้วก็เราก็ไม่รู้อะแล้วก็เอาปืนนั้นยิงหัว คือโอกาสที่จะโดนยิงมันคือหนึ่งในหกแต่ถามว่าผมให้เงินท่านสิบล้าน ถ้าท่านยิงแล้วท่านไม่โดนไม่ตายท่านจะเอาไหมผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่เอา นี่นี่คือความหมายครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าโดนคือมันจบชีวิตเลยไงยังไงก็ไม่คุ้มแน่ เราอยากรวยเร็วกันทั้งนั้นเราอยากจะมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดเราจะต้องเอาความเสี่ยงถึงขนาดที่ว่าเราจะต้องขายบ้านขายรถเราต้องอยู่ข้างถนนเอาไปเสี่ยงเนี่ยอย่าพึ่งเลย เอาเอาวิธีอื่นเถอะนะครับ อ่า เอ่อ อีกอันนึงนะครับที่เขาเป็นข้อแนะนำเนี่ย คือเขาบอกว่าให้เรา เก็บเงิน ผมว่าพูดแล้วบางคนอาจจะฟังแล้วเบื่อนะแบบเก็บเงินอีกแล้วคือมันไม่มีเงินเก็บเข้าใจไหมอะไรเงี้ย คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องเทคนิคการเก็บเงินท่านลองไปหาดูในหนังสือหลายๆเล่มนะมีเยอะแยะแต่ว่า สิ่งที่เขาพยายามจะบอกคือเวลาเราเก็บเนี่ย ไม่ใช่ว่าเก็บเพื่อซื้อรถไม่ใช่ว่าเก็บเพื่อซื้อบ้านไม่ใช่ว่าเก็บเพื่อการศึกษาลูกไอ้เก็บพวกนั้นก็เก็บไปแต่ว่าเขาบอกว่าก้อนนึงที่เราควรจะเก็บเนี่ย คือเก็บเพื่ออะไรก็ไม่รู้ซึ่งเชื่อเถอะว่าในอนาคตมันจะมีอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้น ไอ้ตรงนี้ล่ะจะจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ทำไมถึงจะมีอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นในเมื่อเราวางแผนการเงินได้ดีแล้ว เขาบอกว่ามนุษย์เรานะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราเป็นคนที่คาดเดาอนาคตได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก เขาเขียนแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า people are poor forecaster of their future self เฮ้ยพอผมมาคิดในชีวิตผมเหมือนกันว่ะเออเออจริง เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ จะให้ให้ผมมาจินตนาการว่าผมจะมาเป็นอาจารย์สอนทางด้านบริหารธุรกิจ แถมมาเขียนหนังสือ แล้วก็มาพูด podcaster เป็น podcaster พูดพอดแคสต์ทุกวัน เฮ้ยผมไม่ไม่มีภาพนี้ในหัวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันยากมากอะแล้ว ยี่สิบ ปีถัดไปเนี่ยผมจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บเงินไว้เผื่ออะไรก็ไม่รู้นี่แหละนะครับเพราะว่าเรามักจะเป็นคนที่มองอนาคตได้ ได้ไม่ดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากให้เราทิ้งชีวิตเนาะพอพูดแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเอียงอีกว่าโอ้ยถ้างั้นก็หลับหูหลับตาทำงานเก็บเงินอย่างเดียวฉันไม่ไม่ใช้ชีวิตเลยเขาบอกว่าเราต้อง balance เราต้อง balance บางทีบางช่วงมันเป็นจังหวะที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินก็จ่าย บางช่วงแล้วเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้อย่างที่ผมเรียนนะผมผมมักจะพูดเหตุการณ์แบบนี้ให้กับผู้ฟังฟังตลอดเลยนะใครฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยก็จะได้ยินผมพูดตัวอย่างนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยๆเลยว่าเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะเกินสิบด้วยนะ เอ่อ ผมมีโอกาสได้พาครอบครัว คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆ ซึ่งยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเล่าอีกทีแล้วกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ เพราะว่าก็รู้สึกว่า มันเปลืองเปลืองเงินน่ะเอาตรงๆนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมผมก็เลยบอกคุณแม่และคุณพ่อว่า ในอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ถ้าตอนนั้นเรามีเงินแล้วเราจะไปมันไปไม่ได้แล้วอ่ะมันมันจะยังไง ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ผมมันเป็นทริปในความทรงจำผมเลยนะ มันเป็น ความสุขของผมเลยนะที่ที่ย้อนกลับไปแล้วผมดีใจที่เวลานั้นเนี่ยผมได้พา ทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งลูกๆไปนะครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้ถ้าจะพูดถึงจะพาไปก็ก็ไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณพ่อก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วคุณพ่อก็ อาจจะถ้าจะไปจริงๆก็คงลำบากเยอะแยะเลยแล้วคุณพ่อก็อาจไม่ได้ enjoy เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ แล้วลูกๆก็อาจจะโตขึ้นมาแล้วก็ก็ moment มันคนละแบบกันนะนะ ก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บแบบเก็บเก็บเก็บแล้วไม่ใช้ชีวิตเลยนะบางทีเราอาจจะต้อง balance นะครับในการในการใช้ชีวิตในลักษณะนั้นนะ สุดท้ายอันที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะพูดเหลือเกินนะครับ ก็คือเอ่อเขาเขาบอกงี้ เวลาเราลงทุนเนี่ยนะเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึง มีคนที่คิดตรงกันข้าม คือคือทุกครั้งอ่ะผมพูดถึงการซื้อขายหุ้นก็แล้วกันนะ จริงๆมัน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 ทุกครั้งที่มีการซื้อขายแหละ ทำไมคนซื้อคนขายมันคิดกันตรงกันข้ามอ่ะหุ้นตัวเดียวกันน่ะทำไมอีกคนหนึ่งมันขายอ่ะทำไมอีกคนหนึ่งมันซื้อ หลายคนก็รู้สึกว่าซื้อมันแปลว่ามันจะดี เอาดีแล้วงั้นแปลว่าคนขายมันโง่เหรอ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกแบบนั้น หนังสือเล่มนี้บอกว่าอย่างหนึ่งที่คุณต้องเข้าใจนะ time horizon คือระยะเวลาในการตัดสินใจของมนุษย์เนี่ยมันไม่เท่ากัน เช่นคนขายเนี่ยเขาอาจจะขายแล้วเขาไม่ได้โง่นะ เพราะว่าเขาคิดว่าอีกหนึ่งเดือนหุ้นนี้มันจะตก แล้วเดี๋ยวค่อยเขาค่อยกลับมาซื้อใหม่ time horizon ของเขาแค่เดือนเดียว เขาเป็นคนเป็นเทรดเดอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคามันขึ้นเกินไปแล้ว อีกอีกหนึ่งเดือนมันต้องตกแน่นอน เขาก็เลยขายให้เรา แต่ทำไมเราถึงซื้อล่ะ เพราะเราจะซื้อหุ้นตัวนี้เราจะถือไป สิบ ปีไง เพราะนั้น time horizon ของเรากับของเขาแตกต่างกัน เราโง่ไหมที่ซื้อจากเขา ไม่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 โง่ครับ เราซื้อเพราะว่าเราไม่ได้กะขายเดือนหน้าไง ถ้าเกิดเราจะซื้อแล้วขายขายเดือนหน้าเนี่ยเราอาจจะขาดทุนใช่ไหมแต่เราจะกะถือไว้ สิบ ปีไงครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะไปถามเพื่อนถามใครถามกูรูใด ๆ ก็ตามเนี่ยนะ ระวังให้ดีครับ ควรซื้อหุ้นนี้ไหมเนี่ยควรจะถามด้วยว่า time frame เมื่อไหร่ ไม่ใช่ถามว่าซื้อไหมซื้ออ่ะสมมติมีคนมาถามผมซื้อหุ้นตัวนี้ไหมผมซื้อไง ก็ผมก็บอกว่าผมซื้อโอ้โหอาจารย์นพดลซื้อซื้อตาม ซื้อไปเดือนหน้าราคาตกโอ้โหอาจารย์นี่ เซ็งว่ะมาบอกให้เราซื้อทำไม ก็ผมซื้อเพื่อ ยี่สิบ ปีข้างหน้าไง <laughs> คือคือคือต้องถามด้วยนะว่าซื้อไหมเนี่ยซื้อแล้วถือนานแค่ไหนนะครับ ผมจึงเป็นเป็นกฎผมเลยนะ ไม่ว่าใครจะ inbox อะไรมาบอกแนะนำหุ้นนะผมบอกว่าผมไม่สามารถแนะนำให้ท่านได้ เหตุผลเพราะว่า หนึ่ง เราเรามี time horizon ที่แตกต่างกัน เรามี passion ที่แตกต่างกัน เรามีความพร้อมที่แตกต่างกัน เอ่อแล้วจริงๆ พวกคนที่เขาลงทุนกัน ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามักจะไม่ค่อยมาบอกเราว่า ตัวนี้เด็ดไม่ใช่เขาหวงหรอกครับ เพราะเขาไม่รู้ไงว่าเด็ดของเขามันเด็ดของคุณหรือเปล่าไงมันคนละเด็ดกันเลยอ่ะมันคนละแบบกันเลยแล้วแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นการทำร้าย โอ้โห เชื่ออาจารย์แล้วเจ๊งเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ดีนะ เพราะนั้นท่านท่านต้องศึกษาด้วยตัวเองว่า time horizon ของท่านเป็นยังไง ตลาดที่ท่านต้องการเป็นยังไง อย่าไปขอคำแนะนำแบบมั่วซั่วนะครับ ต้องระวังนะครับ แล้วพอเรามีหุ้นหรือเราลงทุนในธุรกิจอะไรต่างๆ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ได้เตือนไว้ แล้วผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือ confirmation bias คือเรามักจะพยายามไปหาข้อมูล ที่มันไปสนับสนุนการตัดสินใจของเรา เช่น เราซื้อหุ้นตัวนี้แล้วเราก็จะไป หาข้อมูลโดยไม่รู้ตัวนะ ที่มันทำให้รู้สึกว่าหุ้นตัวนี้มัน work อะ โอ้หุ้นเด็ดหุ้นดีอะไรเงี้ยไอ้ไอ้ที่ไม่ work เนี่ยนะเราจะมองข้ามมันไป เพราะฉะนั้นเรายิ่งอยากให้อะไรเป็นจริงมากเท่าไหร่เนี่ยนะเรายิ่งจะไปเชื่อเหตุการณ์หรือเชื่อเรื่องราวที่มันมันบอกสนับสนุนความคิดเราอันนั้นนะแล้วเราก็หลงไปกับความคิดนั้นนะครับนั้นก็ต้องระวัง หรือบางทีเนี่ยเราไม่ได้แค่ไปหาข้อมูลนะเราไปสร้างเรื่องราวเองเลย จริงๆข่าวก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไปยึดโยงไปสร้างเรื่องราวต่างๆ เพื่อที่จะแบบไปไปปิด gap ตรงนี้ เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันดู อ่าสมมุตินะทำไมกำไรมันลดลงวะ หาข่าวก็ไม่เจอหาอะไรไม่เจอ อ๋อ สงสัย เขาต้องมีโปรเจกต์ใหญ่แน่เลยอันนี้มโน มโน มโนเข้าข้างตัวเองเพราะอะไร เพราะเราซื้อหุ้นตัวนี้ นะครับ หรือเราลงทุนอะไรตรงนี้ไปนะครับ ก็ต้องระวังนะ ในหนังสือมีคำกล่าวคำหนึ่งนะ ของคุณคาร์ลริชาร์ดส์นะ ผมชอบคำนี้เขาบอกว่าขออ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ บอก risk is what's left over when you think you have thought of everything โอ้โห เขาบอกความเสี่ยงคืออะไรรู้ป่ะ มันคือสิ่งที่เหลือเหลืออยู่หลังจากที่คุณคิดว่าคุณคิดครบทุกอย่างแล้วอะ ผมบอกไว้ไม่ไม่เมื่อวานก็วันนี้แหละ ที่ผมเคยพูดเรื่องความเสี่ยงว่า มนุษย์เราเนี่ยนะ เราคิดไม่ครบหรอก มันจะต้องมีอันโนน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดทุกอย่างรวมความเสี่ยงไปแล้วด้วยนะ ไอ้ที่เราคิดว่าจะเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่เสี่ยงนั่นเสี่ยงมันทุกเรื่องแหละคิดทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือที่เราไม่ได้คิดนั่นแหละคือความเสี่ยง คราวนี้ถ้าอยากให้ความเสี่ยงน้อยทำไงล่ะครับ ก็คิดเยอะๆไงฮะ ถ้าอยากให้ความเสี่ยงน้อยก็คิดให้มันรอบๆไงครับ ถ้าคิดน้อยความเสี่ยงก็เยอะๆไง เพราะเขาบอกไว้แล้วว่าความเสี่ยงมันคือสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากที่คุณคิดทุกอย่างแล้วอะ ถ้าทุกอย่างของคุณมันมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ถ้าทุกอย่างของคุณมัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงก็ยังเหลืออยู่นะก็ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยังไม่เคยเห็นใคร คิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดแบบความเสี่ยงเป็นศูนย์ ผมว่าแทบไม่มี บางคนบอกก็ไม่ต้องทำอะไรไงความเสี่ยงเป็นศูนย์ไม่จริงนะ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยความเสี่ยงอาจจะมากกว่าทำด้วยซ้ำนะครับในในหลายๆกรณีนะครับ เอ่ออีกอันนึงนะคือ เวลาเราตัดสินใจอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีผลลัพธ์ออกมาใช่ไหม ผลลัพธ์มันก็มีผลลัพธ์ที่ดี กับผลลัพธ์ที่ไม่ดี เขาบอก เมื่อไหร่ก็ตามตัดสินใจแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยถ่อมตัวซะ ให้มี humility เนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะทำสองอย่างคือให้อภัยซะ อย่าไปโทษโทษคนอื่นนะเราตัดสินเอง หรืออย่าไปโทษตัวเองนะครับให้อภัยตัวเองกับเห็นอกเห็นใจนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า compassion นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราเราควรจะทำนะ สมการง่ายๆอีกอันนึงนะคือเราอยากจะรวยใช่ไหมเราอยากจะมีความมั่งคั่งเมื่อวานก็พูดถึงเรื่องนี้ไปเยอะนะแต่ก็ยังยังยังชอบคำนี้อยู่นะ less ego more wealth ยิ่งมีอีโก้น้อยนะยิ่งมีความมั่งคั่งเยอะถ้าใครอยากรู้นิยามความมั่งคั่ง ก็ไปฟังเมื่อวานหรือเอาสั้นๆนะคือความมั่งคั่งคือสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะ อยากจะลงทุนอยากจะเปิดร้านอาหารอยากจะทำอะไรก็ตามกฎข้อหนึ่งย้ำอีกครั้ง คุณนอนหลับสบายดีไหมหลังจากที่คุณตัดสินใจเรื่องนั้น ถ้าคุณนอนไม่หลับ something wrong นะครับการตัดสินใจเรื่องนั้นอาจจะเสี่ยงเกินไปหรือไม่คุ้มค่าที่จะตัดสินใจนะครับเพราะนั้นก็ก็ต้องระวัง อยากจะรวยผมไม่มีเคล็ดลับที่จะรวยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าใครอยากฟังวิธีการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะไม่ใช่ช่อง Nopadol's Story วิธีรวยที่สุดที่ผมคิดได้แล้วหนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้คือ ลงทุนให้นานพอ ยิ่งนานยิ่งรวย เพราะนั้นเราต้องอยู่รอดนะครับเราต้องอยู่รอดผมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะว่าแบบโอ้อยากฟังแบบประเภทที่ว่าพรุ่งนี้รวยเลยอ่ะ ไม่ไม่รู้เพราะผมยังทำไม่ได้นะครับ ผมก็เก็บสะสมเงินเหมือนกันนะครับผมก็หาช่องทางต่างๆนานา นะครับทำไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าก็ต้อง balance ชีวิตนะครับก็ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับ บางครั้งเราอาจจะลงทุนผิดบางครั้งเราอาจจะทำอะไรแล้วมันไม่ work มันเป็นเรื่องปกตินะผมผมให้กำลังใจแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็บอกนะ อย่างที่จอร์จโซรอสได้พูดไว้นะครับเมื่อวานก็น่าจะรีวิวไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าเราอาจจะผิดสักเกินครึ่งก็ยังได้เลยแต่ตอนผิดอ่ะ เจ็บน้อยๆหน่อยแต่ตอนถูกอ่ะให้ได้เยอะๆหน่อย ก็เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันจะผิดสิบครั้งแต่ครั้งสิบเอ็ดมันรวยไงเราขอแค่ครั้งเดียวครับที่มันถูกแต่ถูกแล้วมันให้มันเป็น big time อ่ะให้มันถูกแล้วมันมันยิ่งใหญ่นะครับ สุดท้ายเนี่ยนะ หนังสือให้ข้อคิดอันหนึ่งว่าเงินเนี่ย มันเอามาเพื่อที่เราจะได้สามารถ control เวลาของเราได้ ผมชอบคำนี้มากนะ ด้วยตัวเงินที่มันเป็นแบงค์เฉยๆที่มันเป็นเหรียญเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเรานะ ถ้ามันจะช่วยได้คือมันสามารถที่เรา จะจัดการเวลาของเราได้ เราจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเรา นะครับเพราะนั้น เราอย่าเป็นทาสของเงินนะ คือคือหาเงินไม่ผิดนะครับ หาเงินไม่ผิดแต่ว่าได้ได้เงินมาแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีชีวิตที่มีอิสระเออ มีชีวิตที่เราอยากจะใช้เวลากับใคร ใช้เวลากับเรื่องอะไร ใช้เวลาตอนไหนก็ได้เนี่ยนี่นี่คือเขาเรียกว่า dividend of money นะครับเป็นเป็นผลลัพธ์ของเงินนะครับ หนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องการ save มากนะครับ เราเราต้อง save นะครับ เราต้องเก็บเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกเก็บเพื่อใครเก็บเพื่ออะไรนะ คือเก็บคือเก็บอะนะครับ แล้ว เพื่อการลดความเสี่ยงเนี่ยอย่าทำอะไรที่ extreme คือมันอาจจะไม่ได้ถูกใจขาขาซิ่ง นะ แต่แต่สำหรับผมแล้วกันผมถึงชอบหนังสือเล่มนี้นะ เพราะว่าสไตล์ผมมันเอากึ่งๆมาผมก็ค่อนข้าง conservative ระดับหนึ่งอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันทำให้เราหมดตัวต่อให้มันมีโอกาสได้เยอะ ผมก็ไม่ทำนะ ผมผมไม่ไม่ take risk ขนาดนั้นนะครับ หนังสือก็บอก avoid the extreme ends of financial decision นะ อีกคำเตือนหนึ่งนะครับเขาเป็นคำเตือนสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้ที่ผมจดมาด้วยนะครับก็บอกงี้ครับก็บอกว่า good decisions aren't always rational การตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นผล ตลอดเวลาหรอกนะการตัดสินใจที่ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลตาม logic ตลอดเวลาหรอก At some point you have to choose between being happy or being right ณจุดหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างความสุขกับความถูกต้อง คือผมไม่ได้ให้ทำอะไรผิดๆนะ แต่ความสุขกับความถูกต้องเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกเราต้องเก็บเงินเท่านั้นเท่านี้ห้ามกินอันนั้นอันนี้ มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง strict กับตัวเองขนาดนั้น แต่ในในทางเดียวกันเราก็ต้อง aware ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคือมันไปทางใดทางหนึ่งไม่ดีอะครับโอ้อาจารย์ผมมีวินัยทางการเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่แบบลูกเมียไม่เจอหน้าเลย พ่อแม่ไม่เจอหน้าเลย สุขภาพย่ำแย่ มันก็ไม่ใช่ถูกไหม โอ้ยอย่างนี้ผมลูกเมียเจอหน้าสุขภาพดีเฮเฮฮาแต่ว่าไม่มีเงินเลย ก็ไม่ใช่อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันมันอาจจะต้อง balance ทั้งสองทางนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ผมผมจัดพอดแคสต์โดยเฉพาะ สาม ตอนรวดอันนี้เนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำคือเรื่องที่มันเป็นความเสี่ยงต่างๆไอ้เรื่องที่ผิดกฎหมายนะไม่ควรอยู่แล้วนะครับ อันนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เราไม่ควรจะคิดถึงมันด้วยซ้ำนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ สิ่งสิ่งสิ่งที่ถูกกฎหมายแต่ว่ามันทำให้เกิดความเสี่ยงมากๆเราอาจจะเจ๊งเลยสำหรับผมผมคิดว่าก็ไม่ควรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่า ยุคสมัยนี้ก็อาจจะไม่ใช่ยุคแบบโอ้โหยุคทองซื้อหุ้นก็รวยลงทุนก็กำไรเศรษฐกิจดีมาก มันไม่ได้เป็นยุคนั้นนะครับก็ เตรียมตัวไว้นะครับ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับครอบครัวหลายๆทางนะมันเป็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 นยุคแห่งความสับสนแน่ๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้แล้วหวังว่าทุกคนจะผ่านไปได้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.